อริยสัจ เป็นหัวใจ เป็นคำสอนของพุทธองค์นะครับ อริยสัจคือความจริงอันประเสริฐ คือบ่อเกิดแห่งปัญญาพาหลุดพ้น ต้องนำจิตพิจารณา กายของตน จิตได้ค้นพบคำตอบในกายา ประกอบด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ต้องประจักษ์ ต้องเรียนรู้เพียรศึกษา แจ้งกายแจ้งอริยสัจ เกิดปัญญา ได้นำพาทางหลุดพ้น พบนิพพาน คลิปนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก พี่เขยครับพี่เขยได้ส่งคลิปเกี่ยวกับธรรมะมาให้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการที่ เราไปเชื่อใน ของที่เป็นวัตถุมงคล เราไปเชื่อการพรมน้ำมนต์เราไปเชื่อการ พิธีกรรมต่างๆนะครับที่มันก็ที่จะมาควบคู่กับเป็นศาสนาพราหมณ์พิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์กับศาสนาพุทธอันนี้ครับ การครอบครัวอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะโฟกัสเราจะไป ตั้งใจศึกษาคำสอนของพุทธองค์ ซึ่งหัวใจหลักของคำสอนของพุทธองค์ก็คืออริยสัจสี่ เป็นหลักธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสรู้เป็นหลักธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วเป็นพระพุทธเจ้า ทีนี้เราเป็นผู้รู้ตามนะครับเราเป็นผู้รู้ตามจากพระสงฆ์รู้ตามจาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นสัตบุรุษ เราก็ต้องปฏิบัติตามท่านบอกครับโดย ท่านก็จะให้เน้นเรื่อง ให้เรานำจิตพิจารณากายครับเอาทำไมอาจารย์วันไม่พิจารณากายได้ไหม ไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้พิจารณากายเราก็จะไม่มีอาวุธมาต่อสู้กับกิเลสนะครับ เอาอาจารย์มาแล้วสมาธิ ไม่ได้ฆ่ากิเลสนะครับมีแต่กิเลสจะฆ่าสมาธินะครับ จิตได้ค้นพบคำตอบในกายา ต้องนำจิตพิจารณากายของตน จิตได้ค้นพบคำตอบในกายา คือเราเป็นผู้นำจิตนะครับเราไม่ใช่ผู้ตามครับ ถ้าตามดูตามรู้คือจิตออกนอกเนาะถ้าเราเป็นผู้นำจิตเนี่ยคือจิตอยู่ภายในกายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่ เวลาเราไปพิจารณากายนะอ๋อร่างกายไม่ใช่ของเรานะ เราบังคับมันไม่ได้เราต้องแก่เราต้องเจ็บเราต้องตายมันไม่ใช่ของเรา มันไม่ได้สวยแน่งามนะมันมีแต่น้ำเลือดน้ำเหลืองประมาณครับมันก็จะตัดอุปทานขันธ์ห้าตัดฉันทราคะนะครับก็จะเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดนะครับ